สวัสดีวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์นะ เวลาสองทุ่มอัปเดตล่าสุดป้าเป็นไงบ้างคะลูก เป็นไงบ้าง
อะไร
อาการเป็นไงบ้าง
ปกติ
ปกตินะครับ
ปวดเหมือนเดิม
ปวดเหมือนเดิมนะครับ
ช้ำอยู่
อืม
แก้มช้ำ
เออยังเขียวเขียว
ตัวเดียว
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเบสถ่ายรูปแล้วว่าแก้มเป็นเขียวแต่ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้
แล้ว เห็นแล้วนะฮะ โอ๊ต
ที่เบสหลง
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ในแมสอะในแมสอะยิ้มอยู่
น้องเบสนะครับ น้องโอ๊ตนะครับ
ยิ้มยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ในแมส
อ้าวนะครับ
ไม่เหมือนเด็กเขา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 ต้อง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
complete ใช่ไหมเขาต้องจบกับการถ่ายใช่ไหมเขาจะ
ดีขึ้นแล้ว ขอบคุณครับ เอาแล้วแล้วแล้วพี่ตรงไปไหน พี่ตรงไปไหน
สำบายดี
ฮะ
สำบาย
ไปลาวเหรอ
ใช่
ไปวันไหน
วันนี้ไง
วันวันนี้ไปแล้วเหรอ
มือนี่ ไปแล้ว
อ่าตรงตรงไปไปไปเวียงจันทร์
ไหนพ่อพ่อพูดภาษาลาวดิ
ตรงตรงตรงไปเวียงจันทร์สบายดีเด้อพี่น้องอืมกลับวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
มืออื่นมืออื่นเศร้า
กลับมื้ออื่นตรงตรงไปเวียงจันทร์อืมสบายดี พ่อตกใจหมดเห็นนักข่าวชื่ออะไรวะ
อย่าไปเอ่ยชื่อเขาพอแล้ว
โอ๊ยไม่ต้องพูด
เหรอ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นนี่แล้ว
เหรอ ไม่พูดถึงอ่ะช่างเขาเนาะ
เออปล่อยเขาอย่าอะไรพ่อเออ
ไม่ก็ก็อยากบอกเขาว่ายังสบายดีอยู่ไม่ได้โม้ <laughs>